เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆและก็แฟนๆวันพีชทุกๆท่านด้วยนะครับผม Deluxe สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะขอพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่เคยเป็นประเด็นเมื่อนานมาแล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังหาข้อสรุปกันไม่ได้ นั่นก็คือฮาคิราชันของโซโล สรุปแล้วเนี่ยโซโลนะครับมีฮาคิราชันไหม ซึ่งในเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยที่โซเชียลตั้งเป็นประเด็นและก็คำถามที่เดือดที่สุดนะครับรวมถึงหลายๆช่องเนี่ยก็เรียกได้ว่าสวมวิญญาณอาจารย์โอดะออกมาวิเคราะห์และก็ไขทฤษฎีกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าตอนนั้นนี่โซเชียลแทบจะระเบิดไปด้วยฮาคิราชันของโซโล ซึ่งสิ่งหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมฉุกคิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ยก็คือเราเองก็พอจะรู้ความ toxic นะครับแล้วก็รู้นิสัยของพวกนักพเนจรวันพีซในโซเชียลกันบ้างอยู่แล้ว อันนี้หมายถึงเฉพาะคนที่ toxic นะครับ แต่ก็ยินดีด้วยครับ เพราะว่า community วันพีซในประเทศเราเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งความ toxic ของต่างชาติ เรียกว่าประเทศเขานี่จริงจังกันโคตรๆนะครับ บางทีก็ไม่เข้าใจว่าจะเอาเป็นเอาตายอะไรกันขนาดนั้นกับอีแค่การ์ตูน แต่ก็พอเข้าใจได้ครับ เพราะว่าวันพีซเนี่ยกลมกลืนแล้วก็หลอมรวมเข้าไปในจิตวิญญาณแล้วนะครับ เอาเป็นว่าไหนๆเนี่ยเราก็จะออกทะเลตามหาวันพีซกันอยู่แล้วนะครับ ก็ขอพูดถึงประเด็นเรื่องฮาคิกันสักนิดหนึ่ง โดยฮาคิในการ์ตูนวันพีซเนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ นั่นก็คือฮาคิเกาะนะครับ ฮาคิสังเกต แล้วก็ฮาคิราชัน ซึ่งไอฮาคิราชันหรือว่าคุณสมบัติของผู้เป็นราชาเนี่ยเป็นพลังที่ไม่สามารถจะฝึกฝนกันได้เหมือนฮาคิเกาะกับฮาคิสังเกตนะครับ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือคนที่จะครอบครองฮาคิแห่งราชันได้นี่ก็คือคนที่ต้องถูกเลือกเท่านั้นนะฮะ เพราะว่ามันจะมีติดตัวมาตั้งแต่เกิดแล้วนะครับ ไม่สามารถฝึกฝนกันได้ และรูปแบบของฮาคิราชันที่เรามักจะเห็นกันบ่อยก็คือเวลาที่ผู้ใช้เนี่ยใช้ไปแล้วนะครับ พวกลูกกระจอกหรือพวกความสามารถทางด้านการต่อสู้น้อยเนี่ยก็จะสลบกันไปโดยที่ไม่ได้ต่อสู้ ยกตัวอย่างภาคเกาะมนุษย์เงือกนะครับที่กลุ่มหมวกฟางปะทะพวกกองทัพโฮลี่โจนส์หนึ่งแสนคนเนี่ยในตอนนั้นนะครับลูฟี่ก็ใช้ฮาคิราชันวิเดียวเนี่ยหายไป ห้าหมื่น นะครับเรียกว่าหายกันไปกว่าครึ่ง ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยก็คือการที่ใช้กับผู้ที่มีฮาคิราชันเหมือนกันนะครับหรือว่าฮาคิราชันปะทะกัน ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือการเอาฮาคิราชันมาเสริมกำลังการต่อสู้นะครับเรียกว่าถ้าฮาคิใครแข็งแกร่งกว่าคนนั้นก็จะได้ถือไพ่เหนือกว่านะครับส่วนเรื่องที่ทำให้เป็นประเด็นกันในตอนนั้นก็คือย้อนกลับไปสิบกว่าตอนนะครับจนถึงวันพีชตอนที่หนึ่งพันสิบ เรียกว่ารองกัปตันของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางอย่างโรโลโนอาโซโลของเราเนี่ยก็ได้ลุกขึ้นและโชว์สปิริตความเป็นนักดาบนะครับพร้อมทั้งตะโกนเรียกไคโดนะครับและบอกว่าฉันจะโจมตีใส่แกเดี๋ยวนี้แหละก่อนที่โซโลนะครับจะใช้ท่าก้าวดาบอาชูล่าซึ่งประเด็นหลักนะครับมันอยู่ที่ท่าท่านี้ของโซโลเพราะไอ้ท่าก้าวหำอาชูล่าอะไรของโซโลเนี่ยมันรุนแรงถึงขั้นทำให้ไคโดนี่ถึงกับร้องเฮือกเจ็บโคตรๆได้ อีกทั้งนะครับยังฝากรอยแผลเป็นให้กับไคโดได้ด้วยจนไคโดเนี่ยก็เอ่ยปากบอกออกมาเองนะครับว่าอย่าบอกนะว่านายเองก็มีฮาคิราชันเหมือนกันและไอเหตุการณ์ครั้งนั้นครั้งเดียวครับก็เลยทำให้แฟนๆวันพีซหลายๆคนเนี่ยเชื่อกันไปแล้วครับว่าโซโลเนี่ยน่าจะมีฮาคิราชันรวมถึงเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์ที่ทำเกี่ยวกับข้อมูลวันพีซเนี่ยก็ได้ระบุไว้แล้วนะครับว่าโซโลเนี่ยมีฮาคิราชัน ซึ่งถ้าให้พูดว่ามันมีหรือไม่มีเนี่ยผมเองก็ตอบไม่ได้นะครับต้องรอให้อาจารย์คนเขียนเนี่ยแกออกมาตอบเองนะฮะแต่ถ้าให้วิเคราะห์ในมุมมองของผมย้ำนะครับว่ามุมมองของผมเท่านั้นนะครับเรื่องฮาคิราชันของโซโลเนี่ยผมว่าไม่น่าจะมีนะครับแต่เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับอย่าเพิ่งกำหมัดสาเหตุที่ผมเนี่ยคิดอย่างนี้นะครับคือตั้งแต่การ์ตูนวันพีซเนี่ยได้เริ่มเดินทางมายาวนาน ยี่สิบสี่ ปีนะครับโซโลของเราเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มหมวกฟางด้านความแข็งแกร่ง อย่างตอนที่สามารถสร้างชื่อให้เฮียแกได้นี่ก็คือตอนที่จัดการกับมิสเตอร์วันได้นะฮะ ที่ร่างกายเนี่ยเป็นใบมีดเหล็กนะครับพี่หัวเขียวของเราเนี่ยก็ได้โชว์พลังความสามารถในการตัดเหล็กได้ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นอีกหนึ่งพลังแฝงนะครับที่เวลาจนมุมทีไรพี่แกเนี่ยก็ต้องงัดท่าไม้ตายเด็ดๆมาให้เราเห็นเสมอๆนะครับไม่แพ้พระเอกของเราเลยอีกทั้งนะครับที่ผ่านๆมาโซโลนี่ก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่คอยฝึกฝนสม่ำเสมอแล้วก็ทุ่มเทให้กับวิชาดาบนะครับทั้งแรงกายและก็แรงใจมากสุดๆคนหนึ่ง เห็นได้จากการซ้อมมันหนักหน่วงของพี่แกนะคือว่างเป็นซ้อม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 แล้วก็ซ้อมนะครับมีบ้างนะครับที่พี่แกเนี่ยอาจจะเผลองีบไปบ้าง แต่ในมุมมองคนอ่านอย่างพวกเราเนี่ยก็จะสังเกตได้ไม่ยากเลยนะครับว่าความแข็งแกร่งของโซโลนี่ก็มาจากความมานะอดทนในการฝึกซ้อมของพี่แกเลยนะครับเรียกว่ามาจากฝีมือตัวเองล้วนๆ ให้นับตั้งแต่เริ่มลงฝึกมานี่พี่แกก็ฝึกมากกว่าคนอื่นเป็น สามถึงสี่ เท่านะครับเพื่อจะตามคุยนะให้ทัน และพอหลังจากแพ้มีฮอกเนี่ยก็ได้สาบานกับตัวเองว่าจะไม่แพ้ใครอีกนะครับแล้วก็ฝึกฝนต่อมาเรื่อยๆซึ่งผมก็เลยคิดนะครับว่าไอการโจมตีครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกนะครับที่จะถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติวันพีซ ที่มีนักดาบคนหนึ่งเนี่ยสามารถสร้างรอยแผลให้กับไคโดได้โดยที่ไม่ได้ใช้ฮาคิราชัน ซึ่งถ้าการ์ตูนมันลงเอยแบบนี้นะครับผมว่ามันจะเป็นการยกระดับโซโลเนี่ยให้ดูเก่งกาจขึ้นมากๆเพราะในปัจจุบันเนี่ยก็มีพวกตัว วี ไอ พี ทั้งหลายแหล่นะครับที่มีฮาคิราชันเนี่ยก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจนรู้สึกว่าคนที่มีฮาคิราชันจริงๆเนี่ยเริ่มเกลื่อนนะครับแต่ต่อให้โซโลเนี่ยไม่มีฮาคิราชันนะครับผมคิดว่าโซโลเนี่ยก็คงมีพลังอีกแบบหนึ่งที่เทียบเท่าหรือใกล้เคียงฮาคิราชันแน่ๆคือต้องพูดก่อนว่าไอ้พื้นฐานพลังของฮาคิราชันเนี่ยมันจะเป็นการข่มขวัญศัตรูให้ศัตรูกลัวนะครับจะมีฉากฉากหนึ่งที่โซโลเนี่ยข่มขวัญศัตรูนั่นก็คือโมเน่ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยโซโลโจมตีใส่โมเน่โดยที่ไม่ได้ใช้ฮาคินะครับแต่โมเน่เนี่ยกลัวมากๆนะครับจนทำให้ร่างกายที่โดนผ่าเป็นสองท่อนเนี่ยประกอบกันแทบไม่ติด เรียกว่าตอนนั้นเนี่ยโมเน่กลัวโซโลมากๆนะครับซึ่งผมก็เลยคิดนะครับว่าไอ้พลังแบบนั้นของโซโลเนี่ยน่าจะเป็นพลังอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่ฮาคิราชันนะครับแต่น่าจะเป็นพลังที่เทียบเท่ากันหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งแหละและพอมาในการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยก็น่าจะเอาพลังแบบเดียวกันนะครับมายัดใส่ท่าท่านี้นะฮะแล้วก็โจมตีอัดใส่ไคโดแต่พอฟังมาถึงตอนนี้แล้วพวกคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่มึงมโนจังวะกูว่ามึงเพ้อเจ้อแหละ ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าเอาจริงๆมันก็คือการมโนของผมจริงๆนะครับบวกกับความรู้สึกส่วนตัวของตัวเองล้วนๆและต่อให้โซโลแกจะมีฮาคิราชันจริงๆเนี่ยผมก็โอเคมากๆนะครับ เพราะมันจะทำให้กลุ่มหมวกฟางของเรานี่ดูแข็งแกร่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลย ส่วนจะมีหรือไม่มีนี่ก็ต้องรอติดตามชมในการ์ตูนวันพีชนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอฝากความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆสำหรับฮาคิราชันของโซโลไว้เพียงเท่านี้นะครับ พยายามอย่าดราม่านะครับแล้วก็ใช้จินตนาการของพวกคุณเนี่ยเม้นกันได้เต็มที่ว่าเออเฮ้ยมันมีหรือไม่มียังไงเพราะจริงๆผมไปเห็นต่างชาติทะเลาะกันเรื่องประเด็นนี้แล้วผมรู้สึกว่าผมปวดหัวจริงๆนะครับเอาเป็นว่าไปแล้วครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย